ป่านนี้เจ้าหนูฮิมิน่ากับเจ้าหนูฮาเรสจะไปไหนแล้วนะ ไปสวรรค์หรือว่านรก ฮ่ามีแต่เรื่องสนุกสนุกเต็มไปหมดเลยอ่ะ อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ แล้วที่นี่วันที่ไหนวะเนี่ย นี่เจ้าปีศาจแกพาฉันมาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย อะ อะไรวะเนี่ย ทำไม ฉันปวดหัวไปหมดเลย แกทำอะไรกับฉันโอ้ยโอ้ย
จงตั้งสติให้มั่น ดวงวิญญาณของเจ้ากับดวงวิญญาณของมันกำลังเชื่อมกัน มันกำลังกัดกร่อนเจ้า หากไม่ตั้งสติให้ดี เจ้าจะเสียสติและสูญเสียการควบคุมร่างกายของเจ้าไป ตั้งสติให้มั่นซะเจ้าหนูโซเดีย
เข้าใจแล้ว แล้วสรุปว่าที่นี่มันคืออะไรกัน
ที่นี่คือมิติแห่งกระจก ทุกอย่างที่เจ้าทำที่นี่จะไม่ส่งผลต่อโลกแห่งความเป็นจริง
เงาสะท้อนเต็มไปหมดเลย อ้ายฉันเริ่มจะเวียนหัวแล้วสิ สรุปแล้วแกพาฉันมาที่นี่ทำไมล่ะ ที่มีติดกระจกตรงนี้ ทำไมไม่พาฉันไปจัดการไอ้ลูก้าบ้านั่น ฉันจะเอาร่างของฉันคืนมา
ตอนนี้เจ้ายังไม่พร้อม ดวงวิญญาณของเจ้ายังอ่อนแออยู่เลยโซเดียก เจ้าต้องได้รับการฝึกฝน จากข้า
ไม่ต้องฝึกอะไรทั้งนั้นแหละ พาฉันไปหาเจ้านั่นเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันจะยึดร่างของฉันคืน จะซัดหน้ามันเอง ผ่านมาตั้งสองปีแล้วสินะ อืม ถ้าอย่างนั้น ฉันจะขอลองวิชาที่ฝึกมาหน่อยก็แล้วกันนะ เฮ้ย เฮ้ย น่าเสียดายที่ไม่เห็นอานุภาพของมันจริงๆ เพราะที่นี่เป็นมิติกระจกแล้วนะ อืม แต่ว่า ด้วยดาบเล่มนี้ ฉันว่ามันถึงเวลาที่จะต้อง เผด็จศึกแล้วสินะ